สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรมาฝากกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่า eriktenhak รู้สึกหงุดหงิดเกี่ยวกับการขาดความมั่นใจและการสม่ำเสมอของมาคา rashford รวมถึงการขาดวินัยในการเล่นเกมรับช่วยทีมในแต่ละเกมอีกด้วยสื่อเบื้องต้นยังได้อธิบายเพิ่มเติมนะครับว่า eriktenhak ได้ผิดหวังกับฟอร์มการเล่นของมาคา rashford ในฤดูกาลนี้เป็นอย่างมากเมื่อเทียบกับฤดูกาลที่แล้วนะครับโดยทางเทนฮากเนี่ยก็ยังมีการตั้งข้อสังเกตว่าอเลฮาโด garnacho อันโตนีและอามัดดิโลเนี่ยมีความกระหายกระหือรือมากกว่ามาคา rashford และทั้งสามคนนี้มีความพยายามที่จะปรับตัวเข้ากับปรัชญาของ eriktenhak ในซีซั่นนี้มากกว่ามาคา rashford และนี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เทนฮากเลือกใช้ garnacho อามัดและก็เอนโทนีมากกว่ามาคา rashford ในพักหลังๆนะครับและยังไม่พอเพียงเท่านี้นะครับก็ดูเหมือนว่าหลังจากที่ rashford โดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบเนี่ยเขาก็ได้ว่าจ้างให้คอโรไลน์แม็กเอเทียอดีตที่ปรึกษาประชาสัมพันธ์ในการปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ของนักเตะโดยคนคนนี้เนี่ยเขาเคยสร้างภาพลักษณ์แล้วก็รักษาภาพลักษณ์ของเดวิดเบคแฮมมาแล้วซึ่งในตอนนั้นเราจะรู้กันดีนะในยุค เก้าสิบ เนี่ยเบคแฮมดังระเบิดระเบ้อเลยก็เพราะว่าคอโรไลน์แม็กเอเทียคนนี้นี่แหละที่อยู่เบื้องหลังในการดังระเบิดระเบ้อของเบคแฮมนะครับและแน่นอนนะครับเมื่อ rashford ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์เชิงลบมามากมายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเหล่ากูรูเอ่ยเหล่าแฟนบอลเอ่ยแล้วก็เหล่าแฟนบอลต่างประเทศเอ่ยเนี่ยทาง rashford ก็ได้จ้างเจ๊คนนี้ให้มารักษาภาพลักษณ์ของเขาโดยหลักๆเลยนะครับก็คือว่า rashford เนี่ยอยากจะให้สื่อตีความของเขาหรือเอาเขาเนี่ยไปพูดในทางที่ดีนะและก็อยากจะขึ้นปกนิตยสารบ่อยๆอะไรประมาณนี้แหละแต่ว่าอยากจะให้ดังเหมือนเบคแฮมเลยเป็นซุปตาเหมือนเบคแฮมเลยเป็นดาวค้างฟ้าอะไรประมาณนี้แหละในสิ่งที่ rashford ต้องการซึ่งเจ๊คนนี้นะครับก็ได้ทำตามที่ rashford นั้นต้องการเลยแต่ถ้าว่าถึงแม้จะดันยังไงนะครับมันก็ดันไม่ขึ้นเพราะว่าผลงานในสนามของ rashford มันไม่ดีเลยในซีซั่นนี้และอีกอย่างเจ้าตัวก็โดนแกเรธ เซาเกตตัดชื่อออกนะครับในทีมชาติอังกฤษในการที่จะไปลุยในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ อีกด้วยดังนั้นนะครับกระแสของ rashford เนี่ยก็ยิ่งจะติดลบไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ตามรายงานจากโอลิเวอร์เคลย์ผู้สื่อข่าวจากเดอะแอตแลนติกนะครับที่เรามารายงานแจ้งให้ทุกคนมาเพื่อทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากสื่อสเปนอย่างเอลซิอองนาวนะครับที่ออกมารายงานว่าลุยเอนริเก้กุนซือปารีสแปงแชงแมงรู้สึกไม่ประทับใจกับฟอร์มการเล่นของอุสมานเดมเบเล่และอาจจะแจ้งกับบอร์ดบริหารปารีสให้พิจารณาขายอุสมานเดมเบเล่ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยว่ากันว่าถ้าปารีสจะขายเดมเบเล่นะครับปารีสเนี่ยจะตั้งราคาค่าตัวของเดมเบเล่อยู่ที่หกสิบล้านยูโรและถ้าเกิดว่าปารีสจะขายเดมเบเล่จริงๆมันก็จะมีทีมจากพรีเมียร์ลีกที่สนใจเดมเบเล่อยู่สามทีมนั่นก็คือแมนยูลิเวอร์พูลและก็เชลซีนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากคริสวิลเลอร์ผู้สื่อข่าวจากเดลิเมลนะครับที่ออกมารายงานว่า งบประมาณการซื้อนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ของแมนยูจะมีมูลค่าอยู่ที่ สามสิบห้า ล้านปอนด์และดูเหมือนว่าเหล่าบริษัทอีนอสของเซอร์จิมแรดคลิฟก็ต้องการที่จะขายนักเตะออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้มากจำนวนหนึ่งเพื่อที่จะระดมทุนในการซื้อนักเตะใหม่เข้ามาสู่ทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นกันและอาจจะมีการยัดนักเตะเข้าสู่ข้อเสนอในการแลกเปลี่ยนตัวกับนักเตะคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้อีกด้วยนะครับและนอกจากนี้ยังไม่พอทางแมนยูเนี่ยก็คาดว่าจะเซ็นสัญญากับผู้เล่นสองคนในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งหลักๆเลยนะครับก็จะเป็นผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กซะมากกว่าโดยจะมีรายชื่อของชองแคเตเดโบและก็โทชินอาดาบิโอโยนะครับโดยสองคนนี้เนี่ยเป็นเป้าหมายหลักของแมนยูเลยในการเซ็นสัญญาในช่วงซัมเมอร์และถึงแม้แมนยูจะให้ความสนใจไมเคิลอูริเซ่แล้วก็เบนจามินเซโก้มากสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าว่าผู้เล่นทั้งสองคนนี้เนี่ยก็ยังเป็นรองในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของพวกเขาอยู่นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเดลิเมลนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูต้องการเซ็นสัญญากับมาร์คเกฮีกองหลังของคริสตัลพาเลซหากพวกเขาล้มเหลวในการเซ็นสัญญากับจาราดเบนเวสของเอเวอร์ตันนะครับโดยว่ากันว่าในตอนนี้นะครับทางเอเวอร์ตันเนี่ยพร้อมที่จะแยกทางกับจาราดเบนเวสเนื่องจากปัญหาทางการเงินและดูเหมือนว่าสโมสรเอเวอร์ตันจะยอมรับข้อเสนอของจาราดเบนเวสในราคาแค่แปดสิบล้านปอนด์เท่านั้นแต่ปัญหาก็คือว่าในช่วงซัมเมอร์นี้แมนยูมีงบแค่สามสิบห้าล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของลิกเฟจากแมนเชสเตอร์เวิลด์นะครับที่ออกมารายงานว่าอองโตนี่มาซิยาและโอโมนีฟอร์ซันจะออกจากสโมสรแมนยูหลังหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้และทางฟากุโรเปเลสตีเนี่ยก็มีแนวโน้มจะถูกขายออกเช่นกันหลังจากหมดสัญญายืมตัวทั้งนี้ยังไม่พอนะครับสโมสรแมนยูเนี่ยก็พร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอทุกอย่างเกี่ยวกับอันโตนี่และก็มาคา rashford ที่อาจจะโดนขายออกในช่วงซัมเมอร์นี้ถ้าเกิดว่าได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมเท่านั้นนะครับแต่ก็ดูเหมือนว่ามีแนวโน้มที่ทั้งสองคนนี้จะอยู่สโมสรแมนยูต่อไปอย่างน้อยหนึ่งฤดูกาลเนื่องจากว่ายังไม่มีสโมสรใดในยุโรปมาให้ความสนใจสองคนนี้เลยนะครับและอีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือว่าผู้เล่นในชุดอะคาเดมี่ของแมนยูในซีซั่นนี้เนี่ยอาจจะติดทีมชุดใหญ่ไปลุยในช่วงปลายซีซั่นในช่วงซัมเมอร์นี้อีกเลยโดยหลักๆเนี่ยก็อาจจะเป็นอีธานวิลลี่แล้วก็อีธานวิลเลียมที่อาจจะได้รับลงเล่นในทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลหน้าเนื่องจากว่าสโมสรแมนยูเนี่ยต้องการเสริมความแข็งแกร่งและทั้งสองคนนี้ก็ได้พิสูจน์ตัวเองเห็นแล้วในอะคาเดมี่แมนยูนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจาก Daily Mail นะครับที่ออกมารายงานว่า อเลฮาโด garnacho ได้เรียกร้องไปยังแมนยูเพื่อขอปรับค่าเหนื่อยของตัวเองให้เท่ากับรุ่นพี่ๆในทีมโดยเขาต้องการอย่างน้อย หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งมากกว่าเดิมสองเท่าตัวนะครับถ้าเกิดว่าเขาสามารถขอกับบอร์ดบริหารแมนยูให้เพิ่มค่าเหนื่อยได้เนี่ยเขาก็จะเลื่อนลำดับจาก ยี่สิบสอง กลายเป็น สิบสอง ทันทีนะครับและว่ากันว่าในการที่ garnacho มีรายชื่อติดทีมชาติอาร์เจนตินาไปเล่นในรายการโคปาอเมริกาเนี่ยก็จะยิ่งเพิ่มความมั่นใจในการเรียกร้องค่าเหนื่อยของเขาเพิ่มขึ้นที่แมนยูนะครับสำหรับผลงานของ garnacho ในซีซั่นนี้นะครับเขาก็ลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับแมนยูเกือบทุกนัดเลยนะครับแล้วก็ลงเล่นไป สี่สิบเก้า นัดยิงได้ เก้า ประตูทำไป ห้า แอสซิสต์ด้วยผลงานของ garnacho ที่มันโดดเด่นอย่างนี้แหละก็ทำให้ทีมชาติอาร์เจนตินาเรียกตัวเขาไปรับใช้ชาติทันทีนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจาก Daily Mail นะครับที่เรามารายงานว่าในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทางแดนเอ็ดเวิร์ดกับเบอร์ราด้าได้มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับการที่พวกเขาจะมาร่วมงานที่แมนยูและดูเหมือนว่าทางแดนเอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็ได้ซีล็อกหรือก๊อปปี้ข้อความทำสำเนาข้อความตัวนี้ที่คุยกันเนี่ยเก็บเอาไว้แล้วก็มีการทำสำเนาเป็นอีเมลเพื่อส่งไปให้บอร์ดบริหารนิวคาสเซิลพิจารณาเกี่ยวกับความต้องการที่เขาจะย้ายออกจากนิวคาสเซิลเพื่อไปร่วมงานที่แมนยูแต่ประเด็นก็คือว่าในการพูดคุยของเบอร์ราด้ากับเอ็ดเวิร์ดในตอนนั้นทั้งสองคนเนี่ยยังไม่ได้ลาออกจากสโมสรต้นสังกัดของพวกเขาซึ่งทำให้สโมสรนิวคาสเซิลเนี่ยมองเห็นทางออกในการที่จะเอาเรื่องของเบอร์ราด้ากับเอ็ดเวิร์ดในการเอาความลับของสโมสรไบรตันและก็สโมสรซิตี้มาเปิดเผยของกันและกันอะไรประมาณนี้โดยมันจะผิดกฎของพรีเมียร์ลีกนะครับไม่อยากจะเปิดเผยความลับของสโมสรอะไรประมาณนี้แหละและถ้าเกิดว่านิวคาสเซิลชนะในกรณีนี้ทางนิวคาสเซิลเนี่ยก็อาจจะเรียกร้องค่าชดเชยกับแมนยูสูงเพิ่มขึ้นอีกนะครับยังไม่พอเพียงเท่านี้นะครับสื่อเบื้องต้นยังได้อธิบายเพิ่มเติมว่าสาเหตุที่แดนเอ็ดเวิร์ดได้ส่งอีเมลไปหาบอร์ดบริหารนิวคาสเซิลก็เพราะว่าเขาอยากจะให้บอร์ดบริหารนิวคาสเซิลรู้ถึงความต้องการที่เขาจะย้ายมาร่วมงานที่แมนยูและอยากจะให้บอร์ดบริหารนิวคาสเซิลเนี่ยให้เขาออกจากตำแหน่งโดยไม่ใช่การลาออกแบบความสมัครใจซึ่งจะทำให้แดนเอ็ดเวิร์ดสามารถเริ่มงานได้ที่แมนยูทันทีโดยไม่ต้องรอคอยวันเวลาตามกฎหมายที่ทางนิวคาสเซิลกำหนดนะครับและก็ในส่วนทางด้านกฎหมายเนี่ยทางแดนเอ็ดเวิร์ดก็ได้ยื่นไปที่ศาลอนุโลตุลาการแล้วและก็ในตอนนี้กำลังเริ่มไต่สวนในเดือนนี้อยู่ซึ่งทางนิวคาสเซิลเนี่ยก็กำลังพยายามเจรจากับสโมสรแมนยูเพื่อให้แมนยูเนี่ยเสียค่าชดเชยในตอนนี้ดีกว่าไปเสียในศาลนะครับ สำหรับข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ